นี่ นี่ค่ะ
ยัง ไพรเวทอย่ามุ่นมันนานเลย
มาแล้ว วันนี้จะไปทำคลิปตกปลาน้ำจืดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ที่จะไปคือมันเป็นหมายธรรมชาติค่ะ เป็นป่าพรุค่ะ ต้องเดินผ่านสวนยางไปนะคะนี่ นี่ สวนยางพาราค่ะ แต่เจอต้นยางนาค่ะ ต้นใหญ่ค่ะนี่ ต้นยางนาเป็นร้อยร้อยปีนะคะ โอ้ทางเดินผ่านเจอแล้วค่ะ เจอแล้ว เจอเห็ดค่ะ นี่ ถ้าที่บ้านที่ภาคใต้เขาเรียกเห็ดโคนนะคะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนนะคะ เก็บเห็ดค่ะ เห็ดเยอะแยะค่ะนี่ โห โห เยอะค่ะ เยอะ นี่ เห็ดค่ะ เห็ด เห็ดเยอะแยะค่ะ เห็ดเยอะแยะเลย เดี๋ยวต้องเก็บนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ บางดอกก็โรยไปแล้วนะคะ แต่ที่เพิ่งขึ้นก็มีนะคะ นี่ สวยเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวเก็บเห็ด เดี๋ยวเก็บเห็ด โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อย่างสวยเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลย นี่ค่ะ ก่อนไปตกปลานะคะ ได้เห็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้องเกี่ยวเอาหญ้าออกก่อนนะคะนะ ตรงนี้มันเป็นหมายธรรมชาตินะคะ เป็นป่าพรุนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าเขาเรียกว่ากระจูดอะค่ะ มีกระจูดแล้วก็มี มีบัวขึ้นอยู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องโดดีชาแนลนะคะ วันนี้มาตกปลาน้ำจืดค่ะ นี่วันนี้เหยื่อที่เอามานะคะ จะเป็นเหยื่อเหยื่อ อันนี้เป็นรำนะคะ นี่ แล้วก็ จะมี ไส้เดือนด้วยค่ะ นี่ ไส้เดือนเอามาแล้วนะคะ อยู่ในนี้นะคะ ไส้เดือนค่ะ
อืม ปลาดึงกันจริงหลิวครับดึงไม่ตาม ลองฟอดเลยครับปลาได้กู ดึง วัดนี่แน่ ยุ่งไหมกู บัวได้แล้ว เอออยู่ด้วยปลาด้วยโอ
เฮ้ยลุ้น <laughs> ได้ปลามาด้วยค่ะ
้ โอ
โน่นโหยปลาหมอ
้ ปลานิน ปลานิน
ปลานิลนะ
อืม
นี่พี่เขาได้ปลามาด้วยนะคะนั่นปลานิลค่ะ
อยู่แรก
<laughs> ปลานิลค่ะนี่ค่ะ
ปลานินก็ปลานิน
ปลานิลค่ะ ของพี่ ปลาเล่นทุ่นอยู่นะคะนั่น ทุ่นขยับแล้วนะคะของอีก อุ้ยจมแล้ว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 
ลงไปแล้ว
จมแล้ว ของพี่เขาทุ่นจมไปแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ยยังอยู่ วัดที่แน่
อุ้ย
ยังอยู่
โอ้
ยังอยู่ครับผม
ย อุ้
โอ้โหโอ้ยหลุด
ย หลุด
ปลาสลัดครับหลุดไปแล้ว สลัด
จมไปแล้วจมไปแล้ว จม
ยัง อย่ามุ่นมันนานเลย
มาแล้ว มาแล้ว
สอนวันแรก
โอ้ยนี่ค่ะ ปลาอะไรนี่
สอนวันแรกผ่าตัดโต้
ปลากระสงค่ะโห ปลากระสง อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนนะคะ โอ้ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็ดที่เจอนะคะทางผ่านที่เดินไปตกปลาค่ะตอนนี้ค่ะทำเป็นแกงแล้วนะคะ อืม แกงเห็ดค่ะ